สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู การรับรถของ Fortuner คันสีดำคันนี้นะคะกราบสวัสดีพี่หมีแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่หมีมาออกรถคันนี้ถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจครับ
ค่ะ ใช้เงินรับรถเท่าไหร่คะเนี่ย
เงินรับ20,000 บาทครับ
20,000 บาท 20,000 บาทนี่ซื้อประกันภัยแต่ว่าพี่หมีเนี่ยเขาได้โปรโมชั่นฟรีดาวน์ใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วก็ได้ยอดจัดเต็ม100%เลยนะคะพี่หมีมีความ
ครับ
ตื่นเต้นไหมที่ได้รับรถคันนี้กลับบ้านไปใช้ในครอบครัว
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยมาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดสงขลาครับ
จังหวัดสงขลานะคะ นี่ขับรถกลับสงขลาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอเคได้ค่ะ พี่หมีแล้วตอนนี้คือมารับรถกับทางเต็นท์เราเนี่ย คือทางเต็นท์เราบริการดีไหมพี่
บริการดีครับผม
แนะนำให้ที
ครับ รถดีรถสวยๆมาที่เพอร์เฟกคาร์ได้เลยครับ
ค่ะ โอเค ก็คิดดูแล้วกันว่าพี่หมียอมบินมาจากสงขลามารับรถที่ Perfect Car นะคะ ว่ารถคุณภาพดีขนาดไหน แล้วยอดจัดดีขนาดไหน โปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยนะคะ
ครับ
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากทางเต็นท์ Perfect Car ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เขาเป็นคนแบบอย่างว่าทำ